นิยายเสียงเรื่องรักวุ่นๆของคุณจุนจ้าน อี พี ที่สาม วันนี้พอดได้เอาเอกสารมาให้กับทีที่ผับ เพราะว่าทีลืมไว้ พอดเลยอาสาเอามาให้ เขาถามลูกน้องของทีว่าทีอยู่ที่ไหน ลูกน้องเลยบอกว่าอยู่ที่ชั้นสาม ลูกน้องของที เขาเห็นพอดเป็นคนสนิทของเจ้านาย เลยไม่ว่าอะไรที่จะให้พอดเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของที พอพอดไปถึง เขากำลังจะเคาะประตู แต่กลับได้ยินเสียงเอะอะโวยวายข้างใน เขาตกใจคิดว่าทีมีเรื่อง เขารีบเปิดประตูเข้าไป แต่เห็นว่ามีชายคนหนึ่งกำลังถูกทำร้ายอยู่ พอดเลยตกใจนึกว่ามีเรื่องอะไร แต่ว่าเขาเห็นทีนั่งอยู่ที่เก้าอี้ทำงานตัวเดิมนั่งมองลูกน้องที่กำลังรุมทำร้ายใครคนหนึ่งอยู่ พอดเลยเข้าไปแล้วถามว่า เฮียทีมีเรื่องอะไรกัน ทำไมถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันด้วย ทีที่เห็นพอดเข้ามา ก็เลยบอกให้ลูกน้องหยุดมือ แล้วเขาก็สั่งให้ลูกน้องลากคนคนนั้นออกไป ทีเลยถามพอดว่ามาถึงนานแล้วหรอ พอที่เห็นเหตุการณ์เมื่อครู่ยังตกใจอยู่เลยบอกว่ามาได้สักพักแล้วครับ ผมได้ยินเสียงผมก็เลยรีบเปิดประตูเข้ามาดู นึกว่าเฮียมีเรื่องอะไร แล้วทำไมถึงต้องทำร้ายคนคนนั้นด้วย ทีเลยบอกว่า อ๋อ มันเป็นหนอนบ่อนไส้น่ะ คู่แข่งส่งมันมาหาความลับ พอจับได้ก็เลยให้ลูกน้องสั่งสอนซะหน่อยนี่ถือว่าเบาแล้วนะ ทีพูดด้วยใบหน้าที่เย็นชา แล้วถามพอดว่าไหนล่ะเอกสาร พอดเอาเอกสารวางให้ทีแล้วบอกว่าไม่เห็นถึงต้องลงไม้ลงมือกันเลย ทำไมไม่เอาเขาจับส่งตำรวจล่ะ ทีเลยบอกว่าคนพวกเนี้ยมันไม่เข็ดหรอก ต้องเจ็บถึงจำ คราวหน้าถ้านายเจอเรื่องแบบนี้อีกก็ไม่ต้องเข้ามายุ่งนะ พอดพยักหน้าแล้วบอกว่าผมแค่ห่วง กลัวว่าเฮียทีจะบาดเจ็บน่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีการทะเลาะกันได้ก็เป็นเรื่องดีที่สุด พอดบอกไป ทีบอกว่าถ้าไม่มีคนมาล้ำเส้น ก็คงไม่โดนแบบนี้หรอก จากนั้นเลยถามพอสว่าแล้วกินอะไรมาหรือยังล่ะ พอสส่ายหน้ายังเลยครับ ผมรีบเอาเอกสารมาให้เฮีย ทีเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อยู่กินข้าวด้วยกันก่อน วันนี้เดี๋ยวกลับพร้อมกันเลย พอสเลยถามว่าอ้าวแล้ววันนี้ไม่ได้อยู่ถึงผับปิดหรอ ทีส่ายหน้าแล้วบอกว่าไม่ล่ะ จะรีบกลับไปพักผ่อน พอสเห็นแบบนั้น เขาก็เลยรออยู่เพื่อจะกลับบ้านพร้อมที พอทั้งสองกลับมาถึงที่คอนโด ทีได้ถามพอสว่า แล้วจะไปฝึกงานวันไหนล่ะ พอสได้บอกว่า เดี๋ยววันจันทร์หน้าผมก็ไปฝึกงานแล้วครับ แต่พยายามจะไม่ให้กระทบถึงงานที่ทำอยู่ด้วย เฮียสบายใจได้เลย ยังไงผมก็ทำงานคุ้มค่าแรงอยู่แล้ว ทีเลยบอกว่า ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นหรอก กลัวว่านายจะเหนื่อย นายก็แค่ทำหน้าที่ดูแลฉัน อย่างอื่นก็ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีคนอื่นดูแลอยู่ พอเลยบอกได้ยังไงล่ะ ไม่คุ้มค่าแรงเลย ทีบอกว่าไว้ให้นายเรียนจบซะก่อน ถ้าอยากจะทำงานกับฉันจริงๆ ฉันก็ไม่ว่าหรอก เอาล่ะ ไปพักผ่อนได้แล้ว พอสพยักหน้า แล้วเข้าห้องของเขาไป แต่เขานึกขึ้นมาได้ กลัวว่ากลางดึก ทีจะหิว พอสก็เลยไปทำขนมเล็กๆน้อยๆ เตรียมใส่ตู้เย็นไว้ให้ที ทีที่เข้าห้องไปแล้วไม่คิดว่าพอสจะออกมาอีก พอเขาออกจากห้องเพื่อจะมาดื่มน้ำ เขาก็เห็นพอสกำลังยุ่งกับการทำขนมอยู่ ทีเลยถามว่า นายทำอะไรดึกๆดื่นๆ พอสเลยบอกว่า กลัวตอนดึกๆเฮียหิวนะครับ ผมก็เลยทำขนมไว้ให้ ผมรู้ว่าเฮียไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ ผมเลยเติมน้ำตาลไปนิดเดียว ทีเลยบอกว่า นายนี่จุนจ้านจริงๆเลย ห่วงแต่คนอื่นนั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่ตัวเองจะได้พัก พอสบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ผมชอบทำขนมอยู่แล้ว เนี่ยผมทำให้เฮียแล้วก็เผื่อตัวเองด้วย ทีพยักหน้า แล้วบอกว่าถ้าทำเสร็จแล้ว ไปพักผ่อนเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันดูแลตัวเองได้ ทีได้ถามพอสว่าถ้าอย่างนั้น ก่อนนอน เฮียดื่มนมอุ่นๆก่อนไหม เดี๋ยวผมอุ่นให้ ทีส่ายหน้าแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะชงกาแฟเข้าไปดื่ม พอสเลยบอกได้ยังไงกันนี่ก็ดึกแล้ว ถ้าดื่มกาแฟเข้าไป เดี๋ยวกลางคืนเฮียก็นอนไม่หลับอีก ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ พอสพูดด้วยความเป็นห่วง ทีเลยบอกว่า ดื่มจนชินแล้วล่ะ แค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก พอสบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอุ่นนมเข้าไปให้ละกัน ขนมจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวยกเข้าไปให้พร้อมกับขนม ทีไม่พูดอะไร เขาก็เดินเข้าห้องของเขาไป พอดพอทำขนมเสร็จ เขาก็เตรียมขนมและนมเข้าไปให้ที เขาเข้าไปในห้องทีแล้ววางขนมไว้ ตอนนี้ทีกำลังทำงานอยู่ พอดเลยไม่อยากกวน เขาก็เลยกลับเข้าห้องของเขาไป ทีที่มองพอดออกจากห้องไปแล้ว ทีก็นึกในใจว่าถึงแม้พอดจะเป็นคนที่จุ้นจ้านไปหน่อย แต่เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง คอยห่วงใยเขา โดยที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเลยที่จะสนใจห่วงใยเขาจริงๆ นอกจากลูกน้องคนสนิท ที่บ้านก็ไม่มีใครสนใจเขาหรอก เขาอยู่โดดเดี่ยวมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้ความรู้สึกเขารู้สึกแปลกๆที่มีคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต แล้วคอยห่วงใย ถึงแม้ว่าพอจะทำไปเพราะว่าได้ค่าจ้าง แต่เขาก็ยังรู้สึกดีที่ยังมีคนหนึ่งที่คอยห่วงใยเขาอยู่ ทีได้แต่นึกแล้วก็ยิ้ม เขาคิดว่าถ้าพอดอยู่ข้างกายเขาตลอดไปอย่างนี้ก็คงดีสินะ จากนั้นเขาก็ทำงานต่อไป วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ ซึ่งพอร์ชต้องไปฝึกงานที่โมเดลลิ่งของแคร์ เขาก็นัดแนะกับเกียร์ว่าไปเจอกันที่โมเดลลิ่ง พอไปถึง เขาก็ไปรายงานตัวทั้งสองคน ก็ได้ไปพบกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ยังดีที่เจอคนคุ้นเคยอยู่บ้าง เพราะว่าโมเดลลิ่งนี้เป็นพี่สาวของไคโรนั่นเอง วันนี้เขาก็เจอไคโรด้วย เพราะไคโรมาเป็นเพื่อนแฟนเขาที่เป็นนายแบบ เกียร์เลยเข้าไปทักทาย ไคโรเลยบอกว่า มาฝึกงานที่เนี่ย คิดดีแล้วเหรอ เจ้าของที่เนี่ยจู้จี้จุกจิกจะตาย แคร์ที่ได้ยินว่าน้องชายนินทาตัวเองเลยบอกว่า แหม จู้จี้จุกจิก ใครกันแน่ นายหรือเปล่า ดูสิ พอมะขามจะถ่ายแบบหรือเดินแบบ นายก็มายืนคุมสั่งนู่นสั่งนี่ว่าแต่คนอื่น ตัวเองน่ะยิ่งกว่าเขาอีก สองพี่น้องทำท่าจะทะเลาะกัน เกียร์เลยบอกว่า แหมสองพี่น้อง ทำไมถึงดูรักกันดีจังเลย แคร์เลยบอกว่า แหม ใครจะเหมือนนายสองพี่น้องล่ะ แล้วเกลือเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแคร์เป็นเพื่อนกับเกลือพี่ชายของเกียร์นั่นเอง เกียร์เลยบอกว่า ก็นานๆเจอกันทีครับ พี่เกลือไม่อยากเจอผมบ่อยหรอก ถ้าเจอแล้วต้องเลี้ยงข้าวผมน่ะ พี่เกลือคงปวดใจแย่ แคร์ได้ยินแบบนั้นถึงกับหัวเราะและบอกว่า เกลือมันก็เป็นแบบนั้นแหละ งกเข้าเลือก จากนั้นแคร์ก็หันไปหาพอสแล้วถามว่า นายสนใจรับเล่นซีรีส์ไหม พอสถึงกับตกใจแล้วถามว่า ผมเหรอครับ แคร์พยักหน้า ก็ใช่น่ะสิ เห็นหน่วยก้านนายแล้ว เนี่ยเหมาะกับซีรีส์เรื่องใหม่ที่พี่จะลงทุน พอสเลยบอกว่า ผมคงไม่มีความสามารถขนาดนั้นหรอกครับ แคร์เลยบอกว่า เอาไปพิจารณาละกัน บทก็ดีอยู่นะ แต่ว่าเป็นซีรีส์วายนะ นายลองเอาบทไปอ่านก่อน ถ้าสนใจยังไงต้องรีบมาบอกพี่ล่ะ ไม่งั้นถ้าพี่ได้คนอื่นแล้ว นายจะเสียโอกาสได้ พอได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้ารับ แล้วเขาก็ถามกับเกียร์ว่า นี่เกียร์จะทำได้จริงๆเหรอวะ ไม่เคยเล่นซีรีส์มาก่อนเลยนะ เกียร์เลยบอกว่าจะติดอะไรล่ะ นี่เดี๋ยวนี้เขาเล่นซีรีส์กันก็ดังไปตั้งหลายคน แถมทั้งยังมีเงินอีกเยอะแยะด้วยนะ พอได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า มันก็ใช่นั่นแหละ แต่ก็ยังไงอยู่นะ เราไม่เคยแสดง ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า ไคโรที่ยืนอยู่ข้างๆเลยบอกว่า ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ นี่อาจจะพลิกชีวิตของนายก็ได้ พอได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า แล้วบอกกับทั้งสองคนว่า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวขออ่านบทแล้วค่อยตัดสินใจละกัน เกียร์เลยบอกกับพอสว่า นี่รีบตัดสินใจละกันล่ะ เดี๋ยวชวดโอกาสขึ้นมาจะทำยังไง เนี่ย เงินน่ะลอยมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะ ถ้าไม่คว้าไว้อะเสียดายแย่ พอได้ยินแบบนั้นก็ถึงคิดตาม ใช่นะสิ ถ้าทำงานในวงการ ถ้ามีโอกาสรุ่ง เขาก็จะสามารถหาเงินได้เยอะ พอคิดได้แบบนั้น เขาเลยบอกเกียร์ว่า อืม เดี๋ยวขอไปอ่านบท ไม่แน่ พรุ่งนี้อาจให้คำตอบก็ได้ เกียร์ได้ยินแบบนั้นถึงกับยิ้ม เออ ดีแล้วล่ะ ยังไงซะ นี่ก็อนาคตของนาย ถ้าไม่รีบคว้าไว้เสียดายแย่ วันนี้หลังจากจบฝึกงานวันแรก พอร์ตก็ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาไปซื้อของเพื่อจะเอาไปไว้ที่คอนโด เพราะว่าช่วงนี้ของสดหมดแล้ว เขาต้องทำกับข้าวไว้ให้เฮียทีทาน แต่วันนี้พอซื้อของเสร็จ เขาก็ได้ซื้อขนมไปให้เฮียทีที่ผับ พอดก็เข้าไปในผับ พนักงานในผับ ก็ต้อนรับเขาอย่างดี เพราะว่ารู้ว่าพอดสนิทกับเจ้าของผับ พอดกำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสาม เขาก็เจอคนขวางไว้ คนคนนั้นไม่ใช่ใคร เป็นน้ำเย็นนั่นเอง น้ำเย็นที่มาถึงก่อนพอดแป๊บเดียว แต่เขาไปเข้าห้องน้ำมา พอเขาจะขึ้นไปที่ชั้นสาม เขาก็เห็นพอด เขาเลยขวางไว้และพูดว่า นายมาที่นี่ทำไม พอดเลยบอก เอาขนมมาให้เฮียที น้ำเย็นเลยบอกว่า เราเอามาแล้ว เอาของนายกลับไปเถอะ พอดเลยบอก นั่นมันส่วนของนาย นี่ก็ส่วนของฉัน นายจะอะไรกันนักกันหนา แล้วอีกอย่างมาขวางฉันทำไม น้ำเย็นเลยบอกว่า ฉันขอเตือนนายไว้ก่อนเลยนะ นายอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเฮียทีนะ ไม่งั้นฉันเล่นงานนายแน่ พอเลยบอกว่า นายเป็นบ้าหรือยังไง อีกอย่างเฮียทีก็บอกนายไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าอย่ามาคอยตามตอแยเขา น้ำเย็นได้ยินแบบนั้นถึงกับโมโหแล้วบอกว่า นี่นายจะเอายังไงกันแน่ พอดเลยบอกว่า นายหลบไป ฉันจะขึ้นไปหาเฮียทีแล้ว ขวางทางเกะกะ แล้วพอดก็กำลังจะเดินขึ้นบันไดไป น้ำเย็นโมโห เขากระชากแขนพอด พอดที่จับราวบันไดอยู่ เมื่อเห็นว่าน้ำเย็นกระชากเขาถึงกับตกใจและปล่อยมือ ดีที่ตอนนี้ขึ้นบันไดไปได้ไม่กี่ก้าว พอดร่วงลงมา ดีที่ไม่เจ็บมากเท่าไหร่ คนที่เห็นเหตุการณ์พากันตกใจ น้ำเย็นเลยบอกว่า นี่แค่สั่งสอนนะ ถ้านายยังไม่ฟังคำเตือนของฉันแล้วก็ เจ็บหนักกว่านี้แน่ น้ำเย็นกำลังจะก้าวขึ้นบันได พอที่ลุกขึ้นได้ เขามีหรือจะยอมเจ็บตัวฝ่ายเดียว เขาก็เข้าไปกระชากผมของน้ำเย็น ทำให้น้ำเย็นถึงกับหงายหลัง ตกลงมาเหมือนกับพอด น้ำเย็นถึงกับร้องโอย พอดเลยบอกว่า คิดว่าจะรังแกคนอื่นได้ฝ่ายเดียวหรือยังไง เราก็มีตีนมีเท้าเหมือนกัน นายทำเราได้ เราก็ทำนายได้เหมือนกัน จำเอาไว้นะ ถ้าคราวหน้ารังแกเราอีก นายเจ็บหนักกว่านี้แน่ ตอนนั้น ทีที่ลงมาพอดีก็เห็นว่าน้ำเย็นและพอดกำลังมีเรื่องกัน น้ำเย็นที่เห็นทีลงมาแล้ว เขาลุกขึ้นได้ ก็รีบวิ่งไปฟ้อง พี่ที ไอ้คนเนี้ยมันทำร้ายน้ำเย็น มันกระชากน้ำเย็นจนตกบันได น้ำเย็นเข้าไปฟ้องที ทีที่มองพอดแล้วก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น พอดเลยบอกว่า ก็นายน้ำเย็นอะทำร้ายผมก่อนเอาคืน พอดเลยหันไปหาน้ำเย็น จริงๆเหรอน้ำเย็น น้ำเย็นไม่รู้ว่าจะแก้ตัวให้ตัวเองยังไงเลยบอกว่า ก็ผมแค่คุยกับเขาดีๆ แต่เขาพูดจาไม่ดีกับผม ผมก็เลยโมโห ทีเลยบอก พี่บอกน้ำเย็นแล้วใช่ไม่ใช่หรอ ว่าอย่ามามีเรื่องหรือว่ามาก่อความวุ่นวายในผับของพี่อีก ไม่งั้นผับนี้จะไม่ต้อนรับน้ำเย็น น้ำเย็นเลยบอกว่า พี่ทีทำไมลำเอียงแบบนี้ พี่ทีไม่เห็นเหรอเนี่ย น้ำเย็นก็เจ็บเหมือนกันนะ ทีเลยบอกว่าก็สมควรแล้ว น้ำเย็นเป็นคนทำพอดก่อน เขาเอาคืนก็สมควรแล้วนี่ น้ำเย็นเลยบอกว่า ทำไมพี่ทีถึงเข้าข้างคนอื่น น้ำเย็นเป็นน้องของพี่ทีนะ แล้วน้ำเย็นก็มาหาพี่ทีเพราะว่าคิดถึง ทำไมพี่ทีต้องไล่น้ำเย็นไปด้วย น้ำเย็นโวยวาย ทีเลยบอกว่าถ้ายังโวยวายอีก ต่อไปไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก น้ำเย็นเลยหุบปาก เขามองพอด้วยสายตาโกรธแค้น แล้วหันไปบอกกับทีว่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้น้ำเย็นกลับก่อนก็ได้ แล้วเขาก็หันไปมองพอสอีกครั้งหนึ่ง แล้วพูดว่าฝากไว้ก่อนเถอะ ครั้งหน้านายเจ็บกว่านี้แน่ พอสที่มองเห็นน้ำเย็นไปแล้ว เขาก็เลยบอกกับเฮียทีว่า ขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้เฮียต้องปวดหัว ผมก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับเขาหรอก แต่เขามาหาเรื่องผมก่อน ทีเลยถามพอสไปว่า แล้วเจ็บตรงไหนหรือเปล่า งั้นขึ้นไปที่ห้องก่อนละกัน พอสพยักหน้าแล้วเดินตามทีไป พอเข้าไปที่ห้อง พอสถึงกับหน้าเศร้า ทีเลยถามว่าเจ็บตรงไหน ทำไมสีหน้าดูไม่ดี พอสเลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่พอสเสียดายนี่สิ อุตส่าห์ซื้อเค้ก แต่ดูสิ ตอนล้มเค้กเลยหน้าเละหมดเลย ทีเลยบอกว่าไม่เห็นเป็นไรนี่ ของก็ยังอยู่ในกล่อง ยังไงก็กินได้อยู่แล้ว พอสบอกว่ามันไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว เฮียทีไม่ต้องกินแล้วล่ะ ทีเลยบอกว่าไปหยิบจานกับช้อนมาเถอะ เฮียหิวแล้ว พอดีเลย กินเค้กจะได้รองท้อง พอสยิ้มแล้วไปหยิบจานกับช้อน มาตักเค้กให้กับที ทีเลยบอกว่าครั้งหน้าไม่ต้องลำบากก็ได้นะ นายเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยก็กลับไปพักก่อน พอสเลยบอกว่าแค่นี้ไม่ลำบากหรอกครับ แค่ผมได้ดูแลเฮียก็พอ พอสพูดไปยิ้มไป ทีที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มตาม ในใจเขากลับถึงเต้นโครมคราม แหม เด็กนี่อ่อยเขาหรือเปล่าเนี่ย พูดแบบนี้ถึงเขาเป็นคนเย็นชายังไง เขาก็เขินเป็นเหมือนกันนะ ทีเลยถามว่า แล้วเฮียจะกลับตอนไหนครับ เนี่ยผมซื้อของสดมาเยอะเลย เฮียอยากทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวผมรีบกลับไปทำกับข้าวไว้รอ ทีเลยบอกว่า อืม เคลียร์งานเสร็จแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น เฮียกลับพร้อมนายเลยละกัน พอได้ยินแบบนั้นถึงกับยิ้ม โอเคครับ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมขับรถให้เฮียเองนะ ทีพยักหน้าทั้งคู่เลยกลับมาที่คอนโดด้วยกัน พอมาถึง พอสก็รีบไปจัดแจงทำกับข้าวให้ที ทีเห็นเขายุ่งอยู่ เลยคิดจะไปช่วย พอสเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับเฮีย เดี๋ยวผมทำเองแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮียไปนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเอากับข้าวไปเสิร์ฟ พอพอทำกับข้าวเสร็จเขาก็ตั้งโต๊ะ ทีก็มานั่งทานข้าว ทีเลยถามพอสว่า นายเคยมีแฟนหรือเปล่า พอสถึงกับงงแล้วถามว่าเฮียถามผมทำไมเหรอครับ ทีเลยบอกว่า อ๋อ เห็นนาย ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ดูแลบ้านเป็นอย่างดี พี่คิดว่านายอาจจะเคยดูแลคนอื่นมาก่อน พอสายหน้าเราบอกว่าผมไม่เคยมีแฟนหรอกครับ เนี่ย ผมทำกับข้าวทำงานบ้านได้ เพราะว่าแม่สอน แม่บอกว่าอยู่ที่ไหนจะได้เอาตัวรอด แล้วอีกอย่างผมก็ดูแลยายมาตั้งแต่เด็กนะครับ ผมก็เลยจัดการทุกอย่างในบ้านให้เรียบร้อยได้ พี่คงไม่ว่าผมจุ้นจ้านหรอกนะครับ ที่เข้ามายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวของพี่มากเกินไป พอถามที